หัวตารางแบบนี้เด่นหนึ่งรองหกครับจากสถิติครับเราสังเกตได้ว่าหวยรัฐบาลไทยในการออกเป็นคู่คู่แบบนี้เนี่ยในการที่เขาจะออกงวดต่อไปเนี่ยมักจะชอบเอาตัวเลขกลับหัวนั่นคือตัวที่ผมบอกว่าหกเนี่ยเราเอามาเป็นตัวรองก็จริงแต่เพราะฉะนั้นแล้วเพราะฉะนั้นเพราะฉะนี้เพราะฉะนู้นแล้วเก้าต้องอยู่กลางตารางแน่นอนครับเพราะทุกคนสังเกตได้ครับว่าหก เก้า หก เก้าเนี่ยเขาสลับหัวกันมาหลายงวดแล้วนะครับสลับหัวกันมาหลายงวดแล้วอย่างเช่นนะครับงวดนี้ออกสองหกงวดต่อไปออกเก้าศูนย์ งวดนี้ออกเก้าแปดงวดต่อไปออกหกหนึ่งคือมันสลับออกหกกับหนึ่งมาค่อนข้างที่จะบ่อยและถี่มากเพราะฉะนั้นแล้ว ดูไปพร้อมๆกันนะครับดูไปพร้อมๆกันอีก เลขหนึ่งนะครับที่ผม จะให้ทุกคนทิ้งไม่ได้เลยนะครับทิ้งไม่ได้เลยคือ สี่นะครับทุกคน คือสี่นะครับเลขนี้ทิ้งไม่ได้นะครับทุกคนเอาอย่างนี้พอเห็นเลขประมาณนี้แล้วมีเลขถูกใจไหม มีเลขถูกใจไหมเดาซิว่าตัวสุดท้าย ตัวสุดท้ายเฮียตีจะให้อะไรทุกคนลองเดาสิอ่าลองเดาสิ ในสถิติเนี่ยสิบหกพฤษภาคมนะ ผมจะเปิดให้ดูว่า สิบหกพฤษภาคม หวยชอบออกเลขอะไร เออจริงๆแล้วผมคำนวณไว้หมดแล้วแหละแต่ว่าผมอยากให้ทุกคนเห็นภาพไปกับผมบางคนอาจจะได้พอผมวิเคราะห์ให้เนี่ยบางคนน่ะเขา เอ่อใช้คำไหนดีล่ะบางคนเขาแบบ เขาเห็นนะครับเขาเห็นสูตรแล้วก็เขาเข้าใจแนวทางก็คือเขาจะตัดสินใจได้ว่าเอ้ยฉันจะลองตามดูไหมหรือว่าฉันจะแบบเอ้ยไม่เชื่อสิ่งที่เฮียพูดมันไม่มีน้ำหนักอะไรก็ว่าไปนะครับคือผมผมบอกแล้วว่าผมคำนวณให้เนี่ยผมไม่คิดอะไรอ่ะมาดูกันปีที่แล้วครับอ้างอิงจากสถิตินะครับผมปีที่แล้วเนี่ยสิบหกนะครับสิบหก หวยออก ข้างล่างเนี่ยออกเก้าเก้าข้างบนออกเก้าศูนย์สามนะดูนะ ปีหกห้าออกศูนย์หก ศูนย์หนึ่งสอง ปีหกสี่ออกห้าเจ็ดเก้าหนึ่งสี่ หกสามออกเก้าห้าสองสองเฮ้ย คุณสังเกตกับผมไหมมันจะมีหกกับเก้าเสมอเลยนะปีหกสองเนี่ยให้ หกสองแล้วก็เจ็ดหนึ่งนะครับสองเก้าสองศูนย์ ผมจะให้ดูอย่างนี้ผมจะบอกว่าคุณจำเลขสองกับเลขเก้าไว้นะ ในหวยรัฐบาลไทยนะครับปีหกหนึ่งเห็นไหมมี หกสองมี หกสามมีเก้ามีสอง หกสี่ มีเก้า หกห้ามีสอง หกหกมีเก้า หกเจ็ดมีอะไรครับ เออผมคำนวณให้เงี้ย จริงๆแล้วผมเจอตั้งนานแล้วนะเลขสถิติแต่ว่าผมให้ทุกคนมาพิมพ์ไปพร้อมๆกับผมคอมเมนต์ไปพร้อมๆกับผมนะครับวิเคราะห์ไปพร้อมๆกับผมบางคนอาจจะได้แบบว่าเห็นภาพด้วยมีใครตอบถูกไหม เขาสลับออกมาหลายงวดแล้ว อ่ะผมไล่ให้อีกทีไม่มีใครคอมเมนต์ยังไม่เข้าใจยังไม่เข้าใจ ยังไม่เข้าใจใช่ไหม ให้จับตาดูเลขเก้ากับเลขสองเข้าไว้ นะครับโดยเพราะผมนะปีหกสี่ครับเก้ามาครับปีหกห้า สองมีครับ ปีหกหก เก้ามาครับปีหกเจ็ด สองมีครับจำคำผมไว้ นะครับจำคำผมไว้สองมีครับ สองมีครับทุกคน สองมีครับ เพราะฉะนั้นแล้วดูไปกับผมวิเคราะห์ไปกับผมใครเห็นด้วยเห็นต่างยังไงคอมเมนต์ได้รัฐบาลไทยงวดนี้บอกเลยว่าแซบอย่างแน่นอนนะครับแซบอย่างแน่นอนเด่นหนึ่งรองหกครับเวลาเข้าสูตรแล้วมันจะเป็นอย่างนี้ครับ อ่าเราได้แล้วนี่เลขที่เป็นตัวกลุ่มที่ว่าโอกาสออกสูงอ่ะโอกาสเข้าเยอะอะไรอย่างเงี้ยเลขกลุ่มนี้เป็นเลขที่มาแรงนะครับแล้วสถิติเนี่ยบอกว่า เป็นเลขที่ออกซ้ำบ่อยที่สุดนะครับในสิบหกพฤษภาคมคือเลขในตารางนี้เพราะฉะนั้นไปจับเรียงจับคู่กันให้ถูกใจนะแล้วแล้วลองวิเคราะห์กันดูซิผมไม่แนะนำให้ว่าต้องเชื่อผม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ต้องซื้อตามไม่แนะนำนะครับลองเก็บไว้พิจารณาลองเก็บไว้วิเคราะห์ดูนะครับผมว่าสิ่งที่ผมคอมเมนต์หรือว่าสิ่งที่ผมพูดเนี่ยมันจะจริงไม่จริงพี่บุญช่วยอันเลขเลขความฝัน เลขความฝัน ผมบอกแล้วว่าเลขความฝันผมเนี่ยมันจะเอามาโยงกับสถิติไม่ได้สถิติคือวิทยาศาสตร์คือคณิตศาสตร์คือการคำนวณนะครับความฝันเนี่ยมันไม่มีที่มาที่ไปไม่มีอะไรเลยนะครับมีที่พึ่งจิตใจอย่างเดียวนะครับเพราะฉะนั้นใช้วิจารณญาณในการรับชม มาดูตัวแรกครับเลขหนึ่งครับผมบอกเลยครับงวดนี้นะครับ ถ้าถามว่ารักอะไร ทั้งใจเลยอะเลขนี้ทั้งใจเลยนะ เลขนี้ทั้งใจเลยทุกคนจริงผมมีลางสังหรณ์นะผมมีลางสังหรณ์ว่าหวยรัฐบาลไทยงวดที่แล้วอะมันออกหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดใช่ป่ะงวดเนี้ยผมมีลางสังหรณ์ว่ามันจะออกหนึ่งเก้าทุกคน อันนี้ลางสังหรณ์เนี่ยหลังจากเห็นตารางนะไม่ใช่ว่าลางสังหรณ์แล้วเอาเอาโมเอาเมเอาเลขมาใส่ตารางแล้วก็ให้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 ชอบไปที่เลขเก้าหนึ่งไม่ใช่นะครับ คือผมเห็นตารางแล้วผมคำนวณเสร็จแล้วแล้วผมคำนวณวิเคราะห์หมดแล้วว่างวดเนี้ยเก้าหนึ่งสวยมาก จริง สวยจริงนะครับเลขสวยจริงทุกคนอันนี้ผมฝากประชาสัมพันธ์นิดนึงขอเวลาหนึ่งนาทีขอนอกเรื่องหนึ่งนาทีใครที่รับ หกครับจับคู่กับสี่สวยไหมครับเฮียตีจับคู่กับสี่ผมว่าหกเนี่ยจับคู่กับสองจะสวยกว่าครับจะงามกว่าครับทุกคนจะงามกว่าครับนั่นหมายความว่าหนึ่ง เก้า สอง หกทีนี้เหลือเศษเลขสี่ สี่จับคู่กับตัวเด่นคือสี่ หนึ่งจับคู่กับตัวรองคือสี่ หกเพราะฉะนั้นเราต้องไปทางเด่นสิครับเพราะเด่นมีภาษีออกมากกว่านะครับเพราะฉะนั้นเลขวันนี้ครับรัฐบาลไทยเฮียตีเนี่ยมันจะไปทางทิศทางประมาณติดเลขหนึ่ง นะครับอ่า อ่าต้องรอชมนะต้องรอชมนะต้องรอชมนะผมบอกให้ว่ามันจะติดไปทางเลขหนึ่ง นะครับซะส่วนใหญ่อันนี้ใบ้ให้เพราะบางคนอาจจะชอบสี่ หนึ่ง เก้า หนึ่ง สอง หนึ่ง หก หนึ่งเพราะเอาไปจับกับตารางอันนี้วิธีคิดวิธีคำนวณแต่ละคนไม่เหมือนกันแต่ผมวิเคราะห์ตัวเลขมาเนี่ยมันจะออกประมาณนี้มันจะออกลวดลายแบบนี้นะครับและอย่าลืมว่ามันจะมาทุกๆสองงวดนะครับสามตัวตรงๆเนี่ยนะครับหกศูนย์สามนะครับหกศูนย์หกสองหกนะครับคุณสังเกตมันจะออกคล้ายกัน สี่แปดหนึ่งนะครับ ห้าเก้าแปดนะครับมันจะออกคล้ายกันเพราะฉะนั้นแล้วหนึ่งหนึ่งหกงวดที่แล้วงวดนี้ ไม่อยากพูดเลยไม่อยากพูดเลย ไม่อยากพูดเลยแต่ผมบอกให้ เลขงวดนี้น่ากลัวมากสามตัวตรงๆนะผมจะให้ระวังอะไรรู้ป่ะทุกคน ผมจะให้ระวังอะไร ตัวแรกครับ สี่ หนึ่ง เก้า สี่หนึ่งเก้าฟังอีกครั้งนะครับรัฐบาลไทยประจำวันที่สิบหกพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดรางวัลเลขท้ายรางวัลที่หนึ่งเลขที่ออก สี่หนึ่งเก้า <laughs> พูดขนาดนี้ไม่ไม่ต้องไม่ต้องใบ้แล้วนะว่าชอบเลขไหน พูดขนาดนี้ไม่ต้องใบ้แล้วนะครับ อีกตัวหนึ่ง เก้าสองหก ตามนี้ครับทุกคนขอให้ทุกคนโชคดีขอบคุณที่รับชมจนจบขอบคุณที่ติดตามและขอบคุณที่เข้ามากดถูกใจกดแชร์ให้ใครกดแชร์ขอให้ได้รับโชคเงินหมื่นเงินแสนเงินล้านกันทุกคนนะครับเปิดดวงเปิดโชคนะกันทุกคนนะใครกดถูกใจกดไลค์ก็ขอให้คนนั้นมีแต่คนรักคนชอบไปทางไหนให้มีแต่คนอุปถัมภ์ค้ำชูส่วนคนไหนอยากเข้ากลุ่มเฮียตี๋ครับลิงก์ด้านล่าง